ณะรถโดยสารสองแถวในเขต
สำนักงานขนส่งจังหวัดพังงาจัดอบรมโครงการรถโดยสารสายบริการเป็นมิตรสร้างคุณภาพ
อบต. คึกคักและพื้นที่
แล้วคนไปซื้อตรงไหนนักท่องเที่ยวไปซื้อตรงไหนเรามีความรู้สึกว่าโอเคมันเข้าถึงได้
ชีวิตให้คนไทย เมื่อวันที่ 18 กันยายน 2555 ณห้องประชุมโรงแรมแคนทารีบีชอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงา
ยกเว้นที่สนามบิน มันก็จะเป็นสิ่งที่ เราได้มี
นายสุรินทร์เพชรสังรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาเป็นประธานเปิดการอบรมโครงการรถโดยสารสายบริการเป็นมิตรสร้างคุณภาพชีวิตให้คนไทยให้กับพนักงานขับรถโดยสารสาธารณะ
หรือสมาคมหรืออะไร ได้ไหม เพื่ออะไรครับหน้าที่สามมึงจะไปไหนมึงเปิดเลยเพราะกูอ่านไม่ออกกูก็พูดภาษาอังกฤษไม่ได้
ของสำนักงานขนส่งจังหวัดพังงาโดยมีนายมานะจรุงเกียรติขจรนายอำเภอตะกั่วป่า
บางคนเห็นฝรั่ง นะครับในนามชมรมไปที่ไหนนักท่องเที่ยวไปไหนโอเคเราโอเคเปิดอยู่จะไปที่นี่โอเคราคาเท่านี้ตัวช่วย
พันตำรวจโทอัครเดช สุรการสารวัตรปราบปรามสถานีตำรวจภูธรตะกั่วป่า
เพราะสิ่งต่างๆที่จะทำได้ก็คือหมายความว่าทำอย่างไรที่พวกเราจะบริการ
ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลคึกคักพร้อมด้วยผู้เข้ารับการอบรมกว่า 100คน
เพราะการบริการนะครับที่ดีนั้น
นางณัชชาพรามยอดขนส่งจังหวัดพังงากล่าวว่า
มันอยู่ที่เรา เรามีหัวใจ
ดิฉันในนามของ
ปัจจุบันปัญหารถโดยสารสาธารณะเกิดอุบัติเหตุยังคงเป็นปัญหาสำคัญก่อให้เกิดความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน
องค์การ ขอขอบพระคุณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดรม พนักงานขับรถถือเป็นกลุ่มเป้าหมายหลักซึ่งสำนักงานขนส่งจังหวัดพังงาความ
ผู้ใช้รถใช้ถนนและสังคม สาเหตุสำคัญประการหนึ่งของการเกิดอุบัติเหตุมาจากพนักงานขับรถ
ท่องเที่ยวมาทุกครั้ง นะครับ ไอ้คนนู้น
ซึ่งต้องขับรถเป็นเวลานานในแต่ละวันและรายได้ที่ได้รับมีค่อนข้างจำกัด
เก็บ 50ไอ้นี่เก็บ 200 ครั้งเดียวเลยครับ
ทำให้เกิดความเครียด
นะครับมีไก่อยู่ตัวแทนจะกินไข่ทุกวันถ้าฆ่าแม่ไก่ทิ้งก็แกงทุกวันนี้
ส่งผลกระทบทางอ้อมต่อการปฏิบัติงานของพนักงานขับรถ นอกจากนี้ยังขาดโอกาสในการแสวงหาความรู้เกี่ยวกับหน้าที่ความรับผิดชอบ
นะครับซึ่งน่าจะเป็น ลักษณะแท็กซี่ ในกรุงเทพ
และการขับรถที่ถูกต้องและปลอดภัย
นะครับ 20 ลดนั่นคือราคา
ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกฎจราจรตลอดจนความสำคัญของภารกิจในการรับส่งผู้โดยสารให้ถึงที่หมายอย่างปลอดภัย
คือถ้าออก100 2ครั้งเหลือ 50 50 20ลดเหลือ 30 บาทกฎเกณฑ์กติกา
สำหรับการจัดกิจกรรมครั้งนี้เพื่ออบรมให้ความรู้แก่พนักงานขับรถโดยสารสาธารณะดังกล่าวเพื่อให้ตระหนักถึงบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบและการให้บริการที่ดี
นะครับเพราะแต่ละคนก็จะมีการดูแล นักท่องเที่ยวคนไทยชอบ นักท่องเที่ยวจีน แต่นักท่องเที่ยวยุโรปที่
และเป็นที่ประทับใจต่อผู้โดยสาร
อัธยาศัยไมตรีที่
ซึ่งจะช่วยส่งเสริมระบบขนส่งสาธารณะให้ประชาชนผู้ใช้บริการ
ถ้าเราเอาเปรียบมาตั้งสิ่งที่มันทุกบาท เขาก่อนที่จะถามว่าราคาเท่าไหร่ที่อยู่ต้องวันอยู่แล้ว
และนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมีความมั่นใจหันมาใช้บริการรถโดยสารสาธารณะเพิ่มมากขึ้น
ครับน้ำลายเราก็ได้หมด มันอยู่ในปากเรารับผิดชอบ นะครับ ชีวิตผู้โดยสารคนอื่นด้วย รับผิดชอบ